กรมอนามัยย้ำประชาชนผู้จัดงานลอยกระทงเข้ม 10 มาตรการ แนะกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุลอยกระทงแบบออนไลน์แทน นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่า ขอให้ผู้จัดงานลอยกระทงปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขดังต่อไปนี้ 1. กำหนดจุดเข้าออกมีการลงทะเบียนก่อนเข้าและออกจากงาน มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ ตรวจสอบความเสี่ยงก่อนเข้างาน 2. เลือกสถานที่จัดงานที่มีการระบายอากาศที่ดีไม่แออัด 3. ทำความสะอาดห้องน้ำทุก 1 ชั่วโมง จัดให้มีจุดล้างมือที่เพียงพอ 4. เว้นระยะห่างของบูธร้านค้า โต๊ะ ที่นั่งอย่างน้อย 1 เมตร 5. กระจายจุดลอยกระทง มีผู้ควบคุมไม่ให้แออัด 6. หากมีการจัดการแสดงมหรสพ หรือการละเล่นตามประเพณี ประกวดนางนพมาศให้เว้นระยะห่างของผู้เข้าชมจากเวทีอย่างน้อย 5 เมตร จัดให้มีอุปกรณ์ส่วนตัวสำหรับนักแสดง นักดนตรี พิธีกร นางนพมาศ เว้นระยะห่างในห้องพักอย่างน้อย 1 เมตร 7. แผงลอย หรือภาชนะสำหรับจำหน่ายอาหาร ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดสำหรับพื้นที่จัดบริการอาหารริมบาทวิถี งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 8. ผู้จัดงาน ผู้ค้าขายอาหาร นักแสดงควรได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ หรือมีผลตรวจ ATK ไม่พบเชื้อก่อนวันจัดงานอย่างน้อย 72 ชั่วโมง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา 9. ผู้เข้าร่วมงานสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นอย่างน้อย 1 เมตร ล้างมือทุกครั้งหลังสัมผัสจุดสัมผัสร่วม และ 10. ผู้จัดงานต้องมีการกำกับการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด